คุณผู้ชมครับเตรียมพร้อมนะครับ เปิดให้บริการแบบเต็มตัวกับเกม LOL Wild Rift ใครที่รอ Open Beta อยู่ ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องนับไปถึงสิ้นปีแล้วนะครับ เนื่องจากการทดสอบเนี่ยมันผ่านแล้วมีประสิทธิภาพมากทำให้เขาเนี่ยก็เลยเปิดได้เร็วขึ้นครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ โอ้โห ต้องเรียกว่าไม่ใช่ปีหน้านะ ปีนี้นะ และยังมีเนื้อหาใหม่ๆ พร้อมทั้งแชมเปี้ยนที่เขากำลังจะเปิดตัวนะครับ มีแชมเปี้ยนเซราฟีนนะครับ ตัวใหม่ด้วยอ่าส่วนตัวอื่นๆเนี่ย ถ้าเกิดใครเคยเล่น แอล แอล อยู่แล้วก็น่าจะรู้จักนะครับ แล้วเขาจะมีการทดสอบแชมเปี้ยนใหม่ๆ พร้อมกับเนื้อหาหรือว่ามีอัปเดตอะไรเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลานี้เขาจะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการทดสอบอีกรอบก่อนที่จะเปิดจริงนะครับสำหรับใครที่รอ LOL Wild Rift อยู่นะครับ แล้วยังเล่นยังไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวผมจะมาสอนนะ อ่ะ ก็มาดูกันว่าแชมเปี้ยนในวันนี้ที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คือ Nasus นั่นเอง ซึ่งตัวเขาเนี่ยเน้นในการเก็บ stack นะครับ หรือเก็บแต้มนั่นเองสำหรับ Nasus เนี่ยเขาสามารถยืนได้ สองเลนครับ คือเลนป่าแล้วก็เลน top นั่นเอง ใน Wild Rift เนี่ย Nasus เขาจะเก็บแต้มได้เท่ากันนะ ไม่ว่าจะเป็นใหญ่หรือเล็ก แต่ว่าตัวใหญ่เนี่ยเป็น creep พวกตัวใหญ่นะ หรือว่าเป็นพวกแชมเปี้ยนเนี่ยเขาจะทำความเสียหายได้มากขึ้นก็คือเป็น แปด หน่วยแทน เดี๋ยวเรามาดูว่าสรุปว่าฟิโอนานี่จะยืนเลนไหน
Minions have spawned.
เธอจะไปเลนไหนอะครับ บอกด้วยสิ
Danger.
เลนป่าใช่ไหม
On my way.
เลนอ้าวงง
Group.
มันจะมาทางนี้อีก เฮ้ยอย่ามัวเลนนะ
Group.
ไอ้นี่ก็สั่งนู่นอยู่นะ ไปนู่นไปนู่น เฮ้ย ไปนู่นนะถูกแล้ว อันนี้ต้องยืนเดี่ยว เพราะว่าเป็นโซโล่ ก็ได้เก็บแต้มได้ยาวๆ เจอใครเนี่ย เอ้า น้องแจ็คอะโดมา เดี๋ยวจะพี่จะตบให้ยับ อืม มัน มัน มันจะตัน มันจะตัน เดี๋ยวมันหลบก่อน ผมก็เก็บแต้ม โอ้โห ไม่ได้อีก เดี๋ยว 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 เอาใหม่ ใหม่ ใหม่ พี่แจ็คนี่ก็กดดันเราเหลือเกินนะ โอ้โห ดันจัด ดันจัด ได้ ได้ ดันเข้ามา ดันเข้ามา ให้เราเก็บ stack ง่ายๆก่อน เดี๋ยวค่อยเอาคืนนะครับ อืม เรียบร้อย
Enemy slain.
โอ้โห แม่งเอาแต่ แบบ
An ally has reconnected.
บล็อกกัน บล็อกกันตลอด และนี่คือข้อได้เปรียบของแจ็คนะครับ เขาก็สามารถที่จะ stun แล้วก็กระโดดลงมาได้ แล้วก็หลบการโจมตีได้ด้วย ก็เรียกว่า เป็นแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวมากๆเลยนะ
Middle turret is under attack.
ต้องขอบอกเลยว่าน่ากลัวมาก อ้าว แต่เหมือนเล่นไม่เป็นนะครับ คือผมคิดว่านะครับ พวก
Enemy slain.
เอ่อ คนที่เล่นเกม โมบ้า ในมือถือนะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะย้ายมาเล่น แอล แอล นะ แล้วก็งงๆกับระบบ หรืออาจจะยังเล่นไม่ค่อยคุ้นเคยครับกับแชมเปี้ยนในแต่ละตัว แล้วก็อาจจะยังไม่รู้ skill นะฮะ ใครที่เล่น Nasus เนี่ยพยายามเก็บแต้มนะครับให้เยอะที่สุด หรือรักษาระยะของเลนไว้ เราอย่าไปดันสูงนะ เราก็ค่อยๆเก็บเนี่ย เหมือนผมเนี่ยปล่อยไว้แล้วก็ให้มันดันมาเรื่อยๆ สลับ rune นะครับของ Nasus ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบดูด เอช พี ดีกว่านะ เวลาตีใส่แชมเปี้ยนแล้วมันดูดเลย แบบนี้ต้องจัดแล้วแหละ มามาไอ้แจ็คโดนสักทีนึงดูดเลือดไปแล้ว โอ้โห ทุบไม่เข้านะจ๊ะ เบาจังเลย เบาจะจัด เบาจะจัด นี่ไง อ่ะอ่ะอ่ะมาดิ stun โดนไหมล่ะ เอามาแล้วครับ ป่ามาแล้ว เอ้ยอย่าใครที่เล่นเลนป่าเนี่ยแนะนำว่าเอา smite มาด้วยนะ เพื่อการฟาร์มที่ไวขึ้น บางคนอาจจะบอกเฮ้ยไม่เห็นจำเป็นเลยเนี่ย เพราะว่ามันมันไม่มี item ที่เป็น item ฟาร์มแล้วนี่ใช่ไหมแต่ผมแนะนำว่าถ้าไม่เอานะครับ โอ้โห มันฟาร์มช้า อันนี้ต้องบอกเลยตายนี่ครับ เก็บ stack เห็นไหมครับ จะได้ stack เยอะมาก แล้วเราก็สามารถทุบป้อมได้ต่อเลย แจ็คมาแจ็คมาหลบก่อน เฮ้ยโดดด้วยครับ แต่ไม่ยอมเปิด stun งงใจ <laughs> จริงๆ เปิด stun นี่เรายืนอยู่หน้าป้อมนี่นานประมาณสักสองวิสามวิเนี่ยแหละ มามาแจ็คยูห้าหรือเปล่า ฮะยูจะบวกกับไอเหรอ มาดิ โอ้โห แม่งเปิดหลบอะแบบนี้ไม่ใจเลยอะกะว่าจะ I love you ซะหน่อยนะเนี่ย มา ไอ้แจ็ค I love you กับข้าไหมล่ะ อือเดี๋ยวโดนทุบ เดี๋ยวโดนทุบ มันก็จะทุบเหมือนกันนะ แต่ว่าของเรานี่ทุบแรงกว่านะเว้ยเออเห็นไหมครับ stack ขึ้น เราสามารถดูได้จากด้านล่างนะครับ ที่เป็นตัวเลขเนี่ย ใต้ล่าง skill ตอนนี้คือเก็บได้ เจ็ดสิบหก แล้ว อ่า ป่ามาเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ แปดสิบ แล้ว คือเรายิ่งเก็บมันก็จะยิ่งแรงไปเรื่อยๆนะ พอยิ่งแรงปุ๊บมันก็จะยิ่งทำให้เราสามารถที่จะตี เอ้ย มันมาแล้ว เราสามารถตีฝั่งศัตรูเนี่ยตายได้เร็วขึ้นนะ ยาสุโอะมาไม่ดูแลกันเลย อ๋อ ได้กลางตายแล้ว เอาโถ โทษ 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 <laughs> ทุบก่อน โอ้โห เปรี้ยวด้วยไง ยาสุโอะเปรี้ยวด้วยไง อ้าว มันไม่ได้พายุมาเว้ย มามาโอ้โห โอกลับบ้านแล้วแหละ น้องฟิโอครับ ใจเย็นๆ โอ้โห น้องฟิโอนี่ใส่แหลกครับ ใส่ยิก ใส่ยับ เดี๋ยวผมจัดการเอง ตายซะยาสุโอ โอ้โห ทุบไม่ทัน เฮ้ย โดน skill ulti ของตัวเองลัด คือ skill ulti ของ Nasus เนี่ย มันก็ค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ ถ้าตัวบางโดนเนี่ย อยู่ใกล้ๆ เลือดลดเรื่อยๆเลยนะ ลักมากับจิ้งจอกมา เฮ้ย ช่วยหน่อย อ๋อ มันจะตายแล้ว เราจะตายแล้วดิ ไม่นะ อย่าเพิ่งฆ่า พอดีเราอึดขึ้นมานิดนึงนะครับ เราซื้อมีเลือดแล้วก็ตอนนี้เป็นศึกตัดสินนะครับ ระหว่าง Nasus กับลักนะ แต่ว่าลักนี่เดินเข้าถึงยากมากๆเลย เพราะว่ามันมี skill ที่เป็นจับอะครับ มันก็จะได้ระยะที่ไกลกว่าได้เปรียบ จริงๆเราอาจจะใช้เป็น slow แล้วก็ตามด้วย ulti ทีเดียวก็น่าจะจบแล้ว ขอเก็บแป๊บนึงนะครับ จะเก็บ blue นิดนึง เพราะว่า Nasus ค่อนข้างจะใช้เวทเยอะนะ ในการที่จะปลดปล่อยท่าสามหรือว่าจะเป็นการทุบเนี่ย การทุบอาจจะกินไม่เยอะนะ สู้ท่าสามไม่ได้ นี่กินเยอะมากเลย ขอฟาร์มนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องการที่จะรีบฟาร์มแล้วก็รีบไป fight กันเลนนะครับ แล้วก็รีบดันให้จบ เพราะว่า Nasus อ่ะ ถ้าพูดถึงในเกมของ Wild Rift เนี่ย ยังไม่โหดถึงสุดๆนะ แต่ก็โหดในระดับหนึ่งแล้วแหละ เดี๋ยวเราต้องล่าไอ้ยี่ยี่เปิด ulti ไหมยีเปิด ulti ไหมโดนโอ้โหมาแล้วครับเราก็มี ulti มาดิแจ็คโอ้โหแจ็คหนีโอ้ยีของเรายีของเราโอ้โหไม่รอดครับเจอด็อกเตอร์มูโดอัดสเละเลยเราก็ขอเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะ พ้น ปัง โหลดไปนิดเดียวเองอะเลือดอะโอ้โหนี่มันดันโคตรดีเลยนะขยายร่างแล้วตอนนี้ พร้อมที่จะดันเต็มที่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสงสัยโดนจังหวะที่เข้าไป มา มามามารักรักมาช่วยกัน อันนี้เตรียมพุ่งนะครับเตรียมพุ่งฟืบป๊าบโป้ง มาเราต้องให้จบ เรียบร้อย โดนพี่รักนะครับโดนน้องรักของเราไม่ใช่พี่รักหรือน้องรักน้องรักเออ นี่ไงเอาดิเอาป้อมให้แตกดิโอ้โหนิดเดียวเอง เออแค่นี้โหมันกดยอมแพ้ไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรชนะเหมือนกันนะในคลิปต่อไปนะครับหรือคลิปหน้านะใครที่อยากจะให้พี่เฟรมเนี่ยทำ challenge อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะในคลิปหน้าเนี่ยที่ผมคิดไว้นะครับก็คือจะทำเป็น challenge แบบว่าไม่ฆ่าใครเลยนะเห็นเขาบอกว่าเออยิงปืนผิดไหมในเกมถ้าตบใครในเกมที่ผิดไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็จะลองดูนะไม่ฆ่าดูนะในคลิปต่อไปจะเป็นแชมเปี้ยนตัวไหนเนี่ยก็ เอ่อลองลุ้นกันหรือว่าใครจะแนะนำบอกกันก็ได้ว่าอยากให้เล่นตัวนี้แต่ว่าต้องดูก่อนนะครับว่ามีตังซื้อหรือเปล่าหรือซื้อได้ไหมด้วยนะโอเคป่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะครับกับ LOL Wild Rift หรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเวลาอัพคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ยก็ได้ไม่พลาดกันใช่ไหมขายของในดีน้องรัก
ใช่แล้วค่ะพี่เฟรมอย่าลืมนะคะ กดไลค์กันเยอะๆ และคอมเมนต์กันนะ น้องรักก็ได้ออกตัวบ้างนะ โอเคมา
อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่จะอัปเดตทุกวันสำหรับใครที่อยากรับชมคลิปอื่นๆสามารถคลิกด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่จะอัปเดตทุกวันสำหรับใครที่อยากรับชมคลิปอื่นๆสามารถคลิกด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่จะอัปเดตทุกวันสำหรับใครที่อยากรับชมคลิป